สนามน่านอนมากครับ เอาจริงนะ ขอส่งไมค์มอบให้กับ เสี่ยแชมป์นะครับ เจ้าของร้านอัปคัตนะครับ4 สาขานะครับ สาขาแรกอยู่ที่ไหนครับเสี่ยแชมป์ครับ สาขาที่4อยู่ชัยภูมิใช่ไหมครับ แต่สาขาที่1ถึง3ไม่แน่ใจนะ ทำสาขา4ก่อนนะครับ สาขาที่1ถึง3ยังไม่ทำนะฮะ
มาที่สนามอีกครั้งหนึ่งครับ นิสาเฟอร์นิเจอร์ นำทีมโดยโค้ชหนุ่มนะครับเนี่ย หรือว่าดีกีก็ไม่ธรรมดาครับชุดใหญ่ มาที่เกมกลางสนามอีกครั้งหนึ่ง บอลอยู่ที่กระทรวงเวทมนต์ อยู่ที่กองหน้าหมายเลข14ยังไม่ผ่านกองหลังปนิสาช่วยได้ดีอยู่ที่ ก็ยังเป็นเกมบอล นิสาทุ่มกินแดนมาที่หมายเลข8ยังเป็นบอลทุ่มของปนิสาอีกครั้งหนึ่ง เล่นเข้ามาตรงกลางก็กระทรวงเวทมนต์ยังช่วยกันได้ดีจะเป็นเกมโต้กลับหมายเลข8ออกมาที่ฝั่งขวาของ แต่ก็ยังไม่ผ่านบอลแถวสองก็ยังเป็นบอลของกระทรวงเวทมนต์ ค่อยตีเกมเส้นมาแดนกลางที่22 22หลอกไปหนึ่งจังหวะยัดเข้ากลางมาที่14
ยิงยิง
4สร้างโอกาสไปล็อกพักกลางไปหนึ่งทีก็ยังไม่ตรงกรอบ เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่น่า ดูน่าชมน่าเชียร์กันเลยคู่นี้ นิสาโตกลับมาที่ฝั่งซ้ายบอกให้เพื่อนดึงช้าก่อนก็เข้าเซตเกมมาเล่น1-2มาที่44 44ยัดมาที่24ฝั่งขวาหลบไปหนึ่งแล้ว24เปลี่ยนมาตรงกลาง ยังจึงได้ดียัดมาที่24ครั้งหนึ่ง24ทำไงลูกนี้ ดึงผู้เล่นมาได้2ตัว เป็นเกมโต้กลับของกระทรวงเวทมนต์ลูกนี้ปั๊มบอลมายังเป็นหมายเลข7ได้มา1-1ลูกนี้7ทำไงมีความเร็วในทีเดียวจิ้มลูกนี้โอ้ย รู้ว่ามีความเร็วนะครับนี่หมายเลข7นี่ไม่ธรรมดาครับเนี่ย
ทุ่มแห่ทุ่มแห่ดิ
กลับมาที่สนามอีกครั้งหนึ่ง ยังคงเป็นลูกทุ่มของกระทรวงเวทมนต์ บอกกับเพื่อนเข้าไปอยู่โถทุ่มยัดเข้าไปตรงกลางเลยยังเป็นมือประตูที่ รับไว้ได้ออกมาที่24ของปนิสา ตรงนี้จำบอลออกหลังไปออกข้างไป เกมส่วนใหญ่นี่เป็น
แบบนี้
เกือบ 60% นี่กระทรวงเวทมนต์นี่
แล้วกันนึง
ออกเกมไว้ได้เหนือกว่าเล็กน้อยครับ บอลยังเป็นกระทรวงเวทมนต์ได้ไหมครั้งมาเรียกเก็บยิงลูกนี้โอกาส2ครั้งครับนี่ อีกฝั่งซ้ายของกระทรวงเวทมนต์นี่มีความเร็วเลยทีเดียว แต่ยังขาดการจบสกอร์อีกนิดเดียว ถือว่าส่งสัญญาณเตือนให้ปนิสาไว้ 2-3 ครั้งแล้ว
ไอพี่ถอยกลางไหม
ปนิสาพยายามแก้เพชรมาจากแดนบนได้ดีอยู่ที่เจ้านุฝั่งขวาของปนิสาเจ้านุหมายเลข12ส่งมายังเข้ากลางตรงนี้ ยังช่วยกันได้ดีตัวต่อ2ปนิสาเก็บไว้ได้อีก เปลี่ยนมาที่ตรงกลางถ่ายมาที่12เจ้านุเซตกันใหม่ที่ กองหลังของปนิสา ยัดมาตรงกลาง ตรงนี้แถว2ก็ยังทิ้งจังหวะกันได้ดี เป็นบอลทุ่มของปนิสาเฟอร์นิเจอร์ เป็นลูกฟรีคิกครับลูกนี้มาดูสูตร เอนี้ปนิสาจะเล่นยังไง ครับลองเล่นสูตรมาที่ฝั่งซ้ายมีโอกาสทักทายไป ขอลูกบอลด้วยนะครับ ดูคอนเนอร์อีกครั้งหนึ่งปนิสาเล่นมาสู่ลูกนี้แต่ก็ยังช่วยกันได้ดี บอลชิงไหวชิงพริบกันตรงกลาง24มีโอกาสแต่ก็ยัง กลับมาที่21อีกครั้งหนึ่งลองทักทายยังไม่ผ่านกองหลังของเรียบร้อยครับปนิสาครับ ต้มหล่นครับหมายเลข9ปนิสาเฟอร์นิเจอร์ขึ้นนำกระทรวงเวทมนต์1-0ครับจากผู้เล่นหมายเลข9เบิกสกอร์ให้ทีมได้เลย มาดูการแก้เกมของกระทรวงเวทมนต์ บอลอยู่ที่ ลงไปเองลูกนี้กรรมการบอกไป ให้ย้อนกลับมาเป็นฟรีคิกครับ จังหวะลูกได้เปรียบ ฟรีคิกลูกนี้ถ้ายิงดีๆนี่มีโอกาสเลยครับนี่ ระยะนี่หวังสกอร์ได้เลย ดูเกมนี้ของปณิสาครับ กรรมการเป่าแล้วเลยก็ยิงไว้ตรงกรอบบอกหลังว่า25มือประตูบอกให้เพื่อนขึ้นไปข้างหน้าเลยเดี๋ยวจะโยนให้เอง บอลติดลมไซด์เข้ามานะ นิสายังเก็บบอลช่วยกันได้ดีแถวสอง ตรงนี้เป็นลูกเข้าด้านหลังครับปณิสาจะเล่นไวเลยไหม บอกให้ดึงจ้าก่อน หลังจากได้ประตูขึ้นนำนี่ก็ลูกเกมนี่ก็ไม่เป็นรองแล้วปณิสานี่ ยิงแถวสองลูกนี้ต้องชมผู้รักษาประตูปฏิกิริยาลูกนี้ เป็นชะงักไปเลยครับนี่กระทรวงเวทมนต์จากต้นเกม แทบจะพับสนามบุกใส่ ประชาสัมพันธ์นะครับถึงนักกีฬาทุกท่านนะครับ ตุ้มหูนะครับสนับแข้งนะครับ ตรวจเช็คให้พร้อมนะครับกรรมการสามารถแจกใบเหลืองได้นะครับ รอบน็อกเอาท์แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ดูที่สนามกันอีกครั้งหนึ่งปฏิสายัดเข้ามา บอลหน่อย
เปลี่ยนครูนี้เปลี่ยนครูนี้
ครึ่งแรกนี่อาจจะมีทดเวลา หลายนาทีแล้วครับนี่มีจังหวะหยุดเกมไป 2-3 ครั้ง ปฏิสาดึงหลอกไปสวยครับ2คนเลยเมื่อกี้ ตรงกลางมาที่27ออกมาที่ฝั่งซ้าย 27ขึ้นไม่ได้ก็กลับมาเซตกันใหม่ ลองถ่ายมาที่24ฝั่งซ้ายครั้งหนึ่ง บังบอลจริงไหวชิงพริบกันได้ดี สาลองทุ่มมาแต่ก็ยังไม่ตรงกับเพื่อน บอล ค่อยๆตีกันมาอยู่ฝั่งหน้าประตูของตัวเอง ลูกนี้แก้เพชรกันมาได้ดี ตรงกลางเล่นยากมาแล้วแต่ก็ยัง เป็นบอลของกระทรวงเวทมนต์มาที่ฝั่งขวามีโอกาสลองพับไปดูแต่ก็ยังไม่ผ่านกองหลังของ ปนิสายังถือว่าช่วยกันได้ดี กระทรวงเวทมนต์ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่พยายามจะหาประตูตีเสมอได้ครับ ส่วนปนิสา ก็พยายามจะรับแน่นๆแล้วก็โต้ทีเดียวนี่ก็ มีให้เห็นเหมือนกันครับจากลูกแรกครับนี่ ส่วนเวทมนต์ลูกนี้ถือว่าแข็งครับตัวนี้ กรรมการเห็นไม่ได้เปรียบเลยเป่าย้อนหลังให้เป็นลูกฟรีคิก จะได้ประตูช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ครึ่งหลังเล่นมาเล่นง่ายเลยครับกระทรวงเวทมนต์ นี่เหลี่ยมไม่เห็นก็จะลองยิงเลยดูไหมเท้าซ้ายของกระทรวงเวทมนต์ ลูกนี้เห็นช่องแต่ก็ยังช่วยกันได้ดี กลับมาพับสนามบุกอีกครั้งนึงครับกระทรวงเวทมนต์ แต่ก็ยังไม่แม่นพอมาดูเกมโต้กลับของหมายเลข9ออกมาที่กองหน้าตัวเก่งอีกครั้งยิงก็ยังไม่ผ่านของผู้รักษาประตูของปนิสา ช่วงท้ายครึ่งแรกนี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วพับสนามมาแล้วครับ ลูกนี้จ่ายไม่ดีมีโอกาสแล้วปนิสาอุ้ย ช่วยชีวิตกระทรวงเวทมนต์ไปหลายจังหวะนะครับผู้รักษาประตู
เฮ้ยทองพิมพ์
ยังนำแค่1-0เกมยังคู่ค่าสูสีดูดีเลย กระทรวงเวทมนต์ตัวนี้ไวครับหมายเลข7ออกไปด้านข้างก็ยังช่วยกันได้ดีของปนิสา เป็นลูกทุ่มของกระทรวงเวทมนต์อยู่ที่กองหน้าลองจิ้มไปก็ยังไม่ผ่านกองหลังปนิสาจะตู้มาอีกแล้วอยู่ที่กองกลางออกมาก็ยัง ขอโทษขอโพยเลยครับ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ของวนิสาดู ทิ้งห่างได้หรือไม่ถ้า 2-0 นี่ครึ่งหลังมานี่เล่นง่ายเลย ลองมองบอกให้เพื่อนเข้าไปแล้วลองสองกึ่งยิงกึ่งผ่านมายังตรงกรอบมูตัวยังช่วยกันได้ดี ช่วงท้ายเกมแล้วปณิสา ของยิงกึ่งยิงกึ่งผ่านยัดเข้ามาลูกนี้มือตัวก็ยังช่วยไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ เอฟกระจุยเลย1 ประตู
หลังเข้า หายแล้วไปหายแล้วไปเลย ง่ายๆ1 2หายแล้วหาพื้นที่ว่างให้เร็ว สมาธินะทุกตัว ฟรีพุ่งเข่าบอลด้วย
กลับมาที่สนามอีกครั้งหนึ่ง เจ้าลูก ตัวล้มลงไปกรรมการบอกให้ต่อไป
ของเราบังเอา
สาโยนไปตรงข้างหน้าก็ยัง เบอร์2อยู่ที่กองกลางหมายเลข8
เดี๋ยว ตัว
บอลโอกาสลูกนี้เจ้านู้นล็อกมาเข้าซ้าย แต่กองหลังก็ยังช่วยกันได้ดี โอ้ประตูช่วยอีกแล้วครับนี่ จะเป็นเกมโต้กลับของกระทรวงเวทย์มนต์ ออกมาที่กองกลางลูกนี้ทุ่มลงมาตรงกลางแต่ก็มือประตูยังช่วยกันได้ดี บอลอยู่ที่กองกลางตัวเก่งหมายเลข8ออกมาที่2 ต่อ 2ต้องชมผู้รักษาประตูของ กระทรวงเวทย์มนต์ครับ ที่ปฏิเสธลูกยิงสวยๆไปหลายจังหวะเหมือนกัน 27จะทุ่มมาที่ อดิสารโอ้ยไม่มีใครมาของประตู สาประตูบอกให้ปล่อยไปเลย
ลุกขยับเยอะๆนะ
อดิสานำอยู่1ประตูก็ดึงช้าได้แล้ว ค่อยตีบอลแก้เพี้ยนมาจากแดนหลังมาที่4ยัดมาที่หมายเลข8
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเป่าแล้วเขาตัดสินเอง
กรรมการเป่าแล้วลูกนี้เท้าซ้ายยิงก็ยังไม่ผ่านกำแพง
พยายามเรียกบอลเยอะเพื่อนพยายามเรียกบอลเยอะ
เดี๋ยวใจเย็น
บอลถึงเราแล้วต้องถึงหน้าโกแล้วดิ
เดี๋ยวบอลเพื่อน
เลข4ข้อมาที่27ออกมาที่ฝั่งซ้ายของปฏิสา
ดีมากน้องชายโอ้ยจานกลาง
ฟาวได้ ฟรีคิก
แม่ง
ได้จอดนะ อายานะ อายา
หมายเลข8ลองทักทายไปเลย
ไม่เป็นไรไม่ตัว
มาร์กตัวมาร์กตัว
เอาตัวบอลนะตัวบอลคนนึงนะ ลุกกับตัวบอลคนนึงนะ
เดี๋ยว
ของเราใจเย็นน้องชาย
กระทรวงเวทมนต์ถ้าอยากเข้ารอบต่อไปนี่ต้อง เอาประตูตีเสมอให้ได้เร็วครับ ต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้
อ๋อวิ่งเลยกลาง
อยู่ที่กองหน้าตัวเก่งของ แต่ก็มีปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูของปฏิสา
เวลาคารมเบบี ไปเล่นมาจาน ไปเล่นมาจาน
บอกให้เพื่อนหมุนยาวมาที่ฝั่งขวา
บอลบอลบอล
ที่บอลเข้ามาไม่ฟาวแล้วลูกนี้โอกาสยิงแต่ก็ยิงได้ดีอยู่แล้วผู้รักษาประตู
มันหยุดจาน
น้องๆเอาบอลนะครับ
พี่เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
วิ่งเยอะๆนะผมขยับเยอะๆขยับหน้าเลยมาเยอะน้องชาย
ลงเล่น
เวทมนต์นี่ต้องคิดเร็วทำเร็วกว่านี้ครับ
อุ้ยจาน
มีปั๊มบอลมาอยู่ตรงกลางก็ยังเป็นกระทรวงเวทมนต์อยู่
อะไรนะวะ
ผู้รักษาประตูปฏิสาพยายามเล่นบอลไหลมาที่ฝั่งซ้าย
บอลทุ่มบอลทุ่มมาถึงมาเร็ว
หรือว่าผู้เล่นส่วนใหญ่นี่
คนเดียว
อย่างน้อยคนนึงก็เล่นกันอยู่ที่เล่นประชาชนทั่วไปนี่มี คุ้นหน้าค่าตากันหลายคนเลย ออกมาที่ประตูดีพอ1-1ลบมาได้ลองแท็บกินมาลูกโอ้ มีโอกาสแล้ว
ลุกชัวร์กว่านี้หน่อยลุกเลย
โค้ชลูกนี้ ลูกทีนี่
ลุกมาเล่นลุก
ลุยกันเต็มที่เลย ไม่ได้ก็อย่าเสียนะ ที่หมายเลข4ตามมาตรงกลาง
ของเรา
บอลอยู่ที่24ตามออกมาที่หมายเลข8นี่กองกลางคนนี้นี่ใช้ได้เลยครับนี่จังหวะต่อกับต่อ
ได้
อาจจะใช้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวสักหน่อยครับเนี่ย กลุ่มบอกมาก็ เป็นเกมโต้กลับของกระทรวงเวทมนต์แต่ก็ยังเล่นหลายจังหวะสองก็ยังอยู่ที่กระทรวงเวทมนต์ ลูกนี้28ตัดได้ดีลงทักทายไปก็ ยังหลุดออกหลังไป
เขาพิงแค่ถอยจังหวะเดียวไอ้บอกว่าไงเขาพิงถอยมาเดียว
มาที่กระทรวงเวทมนต์
ดูตัว ของเราของเราของเราลุกเลย
ช่วยกันได้ดี
มันเรียนมาแล้ว ไปดิ
แย่ครับยังนำอยู่ที่1-0 ส่วนกระทรวงเวทมนต์ถ้าอยากเข้ารอบนี่ต้องคิดเร็วทำเร็วว่าต้องหาประตูตีไข่แตกตีเสมอให้ได้ เล่นกันได้สวยลูกนี้แต่ก็ บอลจังหวะสุดท้ายทำหลังทำออกข้างไปเอง สามทุ่มมาก็ยังไม่ผ่านกองหลังตัวสุดท้ายของกระทรวงเวทมนต์สกัดออกมา แต่ผ่านตัวนุกคืนออกมาที่หมายเลข4 4ปาดมาที่26มีโอกาสเลย26เข้าประตู ลูกนี้ได้ฟรีคิกอีกครั้งหนึ่ง
พี่ลูกเดียวชัวร์พี่
ของเราของเราของเรา
บอกเพื่อนบอก
บอลอยู่ที่24ลากไปหลุดไป2แล้ว กระทรวงเวทมนต์หลุดขึ้นมา3-2ว่าไงลูกนี้แต่ก็ยังไม่ผ่านกองหลังของเบอร์4เคลียร์ออกหลังออกข้าง
นิดเดียว ช่วยกันช่วยกันนิดเดียว
กระทรวงเวทมนต์ลองทุบกึ่ง ออกมาตรงกลางก็ยังโชกออกมาได้ดีลูกนี้ดึงจังหวะได้ดีเท้าซ้ายของ มามีโอกาสแล้วเท้าขวาลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ2ออกมาที่4หมายเลข4ลองตีแกนวัดไปวัดดวงไปลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านมือประตู
เดินนะเดินมาเดินมาเอ้ยเดินมา
ผู้สาประตูของกระทรวงเวทมนต์ออกมาที่ฝั่งขวา
พาขึ้นมาเลยพามาเลย
เอ็มชัวร์เอ็มใจเย็น
ลองยกจังหวะตรงกลางก็ ลูกนี้ทำไม่ดีครับ
เดินมาเดียว
ตามตีเสมอครับเวลายังพอมี มาที่3อีกครั้งหนึ่ง จับบอลไม่ดีออกข้างไปปนิสานี่ถ้ายังสกอร์นี้นี่ก็เข้าไปรอบ8ทีมใน
เขาถ่ายแล้วเว้ยเขาถ่ายแล้ว เขาถ่ายแล้วคิว ดอน
เก็บดีมาก เก็บไป
ปนิสามาที่ใช้ความเร็วหมายเลข9ยังเก็บบอลได้ดีแต่ว่ากองหลังก็ยังช่วยกันได้ดี
เฮ้ยหยิบบอลนี่เอ้ย
หมดแล้วหมดแล้วทีเดียว
คอร์เนอร์ของปนิสา
เก็บบอลเล่นเก็บบอลเล่น
เปิดมาลูกนี้แต่ก็ออกหลังออกข้างไป
คิวคิวคิว
ตัวปิ๊ก
กระทรวงเวทมนต์พยายามเร่งแล้วบอกให้เพื่อนเร่งกันหน่อยเร็ว
ให้เราไปดิไอ้ให้เราไปให้เราไปเอ้ย
โอ้มาก็ไม่ผ่านกองหลังของ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอ้ย
ปนิสา
เย็นน้องชายต่อได้ต่อได้
ลูกนี้ไม่ผ่านแล้วคือบอลมา3-2มาไงตกมาแล้วลูกนี้
คิวชัวคิว
ข้ามเสาประตูครับ
คิวคิว
ก็ยังปิดมุมได้ดีครับ
คิวจบแล้วคิว
มีเท่าไหร่ก็ใส่หมดแล้วครับ
ทับบอล
กระทรวงเวทมนต์
ทับบอลนะทับบอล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 
บอลสลับเป็นคอร์เนอร์ของกระทรวงเวทมนต์
เดินเลยเดินเลย
ถ้าจะเอาก็ต้องเอาตอนนี้นะครับ
เช็คทุกตัวสมาธิปีพุ่งเข่าบอลด้วย
เวลามีไม่มากแล้ว
โอเคโอเค
ลูกนี้ก็ยังไม่เข้า
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปครึ่งเวลาหลังแล้วมาดูการแก้เกมของกระทรวงเวทมนต์จะเอาประตูตีเสมอได้ทันควันหรือไม่
ไปนี่
สาวอยู่ที่หมายเลข12เจ้านุ ทุ่มยัดมาตรงกลาง
บอลเลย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 
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเว้ย
ลูกให้บอล เล่นเร็วมาลูกนี้ก็ยังไม่ดีครับ
ไปเพื่อนไปไปไป
3-4 มาของกระทรวงเวทมนต์
คิวมาดิคิว จ้องจ้อง ชัวร์เพื่อนชัวร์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 
ก็ยังไม่ผ่านของเรา โต้สกัดมาลูกนี้โต้กลับของปฏิสาแต่ลูกนี้ก็ยังช่วยตัดไว้ได้ดี เอาไว้ทัน